สวัสดีครับ นี่คือคลิปบันทึกการเดินทางไปกับชาตรี จุดเริ่มต้นจากกาญจนบุรี สู่เขาค้อและภูหินร่องกล้า เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ระยะทางรวมไปกลับกว่า 1,063 กิโลเมตร และนี่คือคลิปแรกสำหรับผมครับ ต้องขอเกริ่นก่อนครับว่าผมเองอยู่ๆก็รู้สึกเบื่อบ้าน พอดีได้ยินข่าวกรมอุตุบอกว่าช่วงนี้จะมีอากาศเย็น แต่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น เพราะอยากจะสัมผัสอากาศเย็นๆ หลังจากที่รอมาทั้งปี ลืมบอกไปว่าชาตรีก็คือชื่อรถมอเตอร์ไซค์ของผมเอง เจ้าไทอัมบอร์วิว T100 รถคู่ใจที่พาผมไปในที่ที่ยังไม่เคยไป แต่อาจจะเป็นที่ซึ่งไม่ไกลนัก เตรียมพร้อมการเดินทาง ผมเริ่มเตรียมตัวมัดกระเป๋าก่อนออกเดินทางตอนตี 5ลืมบอกไปทริปนี้เป็นทริปกระทันหัน ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้เช็คสภาพรถอย่างละเอียด ดอกยางหลังก็เหมือนจะบางมาก บวก